ชนะปาโมโขมังโลปริสาสโกสมโนสมโนทีโร เรวะโตรโนโสโตคุณสัมปันโนนมัสสีสุโมสโมโรกปัจโตโตนาโตสาธิสาโรสเมโทอัคคิปุคโลสุจาโตสัพโรกโตสีลาโตทัสสีกาโต ธรรมทัสสีโมโตติโสสโมโลเกติโสตตังโรกุโสระโสพุทโธปัสสีสานุปโมติขีสัพโตสัทธาเวสสภูสุตายโกกสันโตสัพโภโกนาคุมปัตโตโกสโมสัพโว นะโมเมสัพพุทธานังอุปานานังมเหตินังตันหังกโรมหาวิโรเมธังกโรมหายโสตนังกโรโลหิโตทีปังกโร สุจิโรโคตัญโยชนะปาโมโคมังกโรมหิสาสโก สุมโนสุมโนทีโรเรวะโตนโสปีโตคุณสัมปันโนโนมัตสีสุโมสโมโรกโตโตนาโตสาติสาโรสเมโท อภติปุคโลสุชาโตสัพพโรกโคตสีลาโภตสีกาลิโกธรรมทัสสีโมโตสโมโลเก ติโสตังโรกุโสโรโตพุทโธปัสสีสานุปโม สิกีสัพโตสัทธาเวสโตปจาโตสังโฆสัพโพโกนาคุมโตโกตมหาคุโต นะโมเมสัพพุทธานังอุปานานังเฮตินังตันหังกโรมหาวิโรเมธังกโรมหายโสสนังกโรโลหิโตทีปังกโร ชุตินโรโกทัญโยชนะปาโมโคมังกโรปริสาสโกสมโนสมโนทีโร เรวะโตรนโสปีโตคุณสัมปันโนโนมันตสีชุตโมสโมโรกปัจโชโตนาโตสาติสาโรสเมโท อาปติปุคโลสุชาโตสัพพโรกโคตสีลาโภตสีกาลิโกธรรมทัสสีโมโตสุโตสโมโลเก ติโสจตังโรกุโสโรโตพุทโธปัสสีสานุปโมติสัพโตสัทธาเวสสโพสุตายโกกสันโตสัพโพโกนาคุมโตปัตโกสุขโมโกตโมสัพโต ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังติสัจจารพังพระมิติสุนราสภาตันหังกราโยพุทธาจัตมิตินายกาสเปติตามหิเสเตสีเสปฏิโตมังพุทโธธรรมโมทิโรชเนสังโฆ ปฏิโตมังเลสัพพุนาโครหะพเยมุโตสารีโตทักิเนโกทันโยปฏิปาคัสมิงโมกรานุจักวามเกทักิเนสวเนมหังอาสุโรปัตโตจมหานาโมปาสุนมาโลเกเปเรเตปิติปาปัสมิงสุโยพังกรนสุธัมโมโสปิโตนิปังโว นาเมตตามุทนาพุทธานีธานียะดูมะกุตุกูอุสระเทศนาภูชนาอาคัสยะคัติมะสิทธิติตังติราโกติวะคัติเมตตามุทนาพุทธานีธานียะดูมะกุตุกู อุกนรายเพชนาภูชนาอาคัสยะคัติมะสิทธิติตังติราโกติมะเมตตามุทนาพุทธานีธานียะดูมะกุตุกูเพชนาภูชนาอาคัสยะคัติมะสิทธิติตังติราโกติวะคัตุพุทธังตันติตสามทังนิโต นูถูวิกาโตคัตโนกันสามสาวิโตพุทธมาสมิพุทธังนาสาธนาสาสังฆังนาสาพุทธังแก้วข้าธรรมแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังหายโรคภัยอันตรายมีความมีได้มา สิทธิกิจจังสิทธิลาโภความเจริญมีชื่อเสียงเงินทองความสุขความสีวาโคติวาโคตพุทธังสาติวาโคตพุทธังสศิราสามาทังปฏิปโรนุตุกโตคัตโนกันสามสาวิโตพุทธมาสัมติพุทธังนาสาธนาสาพุทธังแก้วข้าธรรมแก้วข้าสังฆังแก้วข้า หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคภัยข้อเสนียดจังไรสัพพะนังสัพพะราพังเมรักขันตุโรติวัครักขันตุสิทธิกิจจังสิทธิลาโภชะของมีชื่อเสียงเงินทองความสุขความเจริญ ตีวาโคตพุทธังสติราสามาทังปฏิปโร นุถูวิกาโตคัตโนกันสามสาวิโตพุทธมาสัมหังนวาขอสติพุทธังอาสาธนาสาธนาสาพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้า หมดเคราะห์หมดโศกโรคภัยเสนียดจังไรสัพพะนังสัพพะราพังเมรักขันตุโรคันตุตังที่กิจจังสิทธิลาโภชะของความสุขความเจริญ ก่อน หลวงพ่อดำที่โปรดหลวงพ่อดำมีสิทธิหลวงพ่อดำมีสิทธิหลวงแก้วมียาประกาศมีที่ชาวของมีความสุขความเจริญก็มีชื่อมีเสียงมีเงินทองความสุขสุขความสุขตาประชาชนชาวความสุขเป็นสุขของชาวที่เราสุขสุขสังสารมีความสุขเป็นสุขนะปัจยะนาปีมาสิทธิกิจสังสาโอสังสา
<laughs>